สวัสดีค่ะ <laughs> ทำอะไรวันนี้ทำอะไรคะ วันนี้เรามีกิจกรรม
ขึ้นต้นด้วยมะ
มาอะไร
มะยังพันเต
เออ
วิสุงวิสุงลักขณะทายะ
เออ
ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
ไปบวชแล้วไป
<laughs> เดี๋ยวเราจะขึ้นต้นด้วยมะนะครับผมต้นมะม่วง
อ่า มะม่วงค่ะวันนี้จะทำอะไรกับต้นมะม่วงนะคะคอยดูคอยชมกันนะ เอฟ ซี ตอนนี้ เดี๋ยวพาเอฟซี
ครับผมตัดแต่ง
ชมบรรยากาศรอบๆอ่า
มะม่วง
ต้นนี้ต้นเดียวเหรอ
แล้วก็ตรงป่านั้นด้วยไง
อ๋อ
มันเริ่มจะลุกอยู่แล้ว
อ๋อ อันนู้นนะคะ
ป่าชม
ส้ม นู่นนะคะ ตอนนี้ก็แตกยอดเยอะเนาะนะคะทำให้ต้องตัดออกนะคะตัดตกแต่งให้มันหน้า เวลาเราเก็บมันจะได้เก็บง่าย ง่ายต่อการเก็บนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆนอกของรั้วบ้าน อันนู้นก็หญ้าขึ้นเยอะแล้วค่ะ แต่ไม่ใช่บริเวณที่เราต้องดูแลนะคะ นี่เดี๋ยวแรงจริง
หน้าฝนเป็นเรื่องธรรมดา ที่ยางขึ้นไว
อ่า อันนี้เหรอแต่เฉพาะด้านนี้ วิเลื่อมตา อ่า ขึ้นแล้วนะคะ จะขึ้นท่าไหนเรามาดูกัน ตอนนี้หมูจะขึ้น หมูจะขึ้นต้นไม้ เอ้ย ไม่ใช่ อืม แล้วตัดตะมุมนี้เลยเหรอ อู้ลมพัดเย็นดีมากค่ะ ถ้ามีเสื่อพื้น หมอนใบนี่หลับได้เลยนะคะ เอฟ ซี เอา ตัดระยะเผาขน ตัดแล้วนะคะ ตัดแล้วก็เก็บด้วยนะคะ ตอนนี้ ไอ้ยะ เราจะเอาเฉพาะไอ้ที่มันออกไปยื่นออกไปนอกรั้วใช่ไหมดีๆอ่า เย่ ต้องให้ออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ จะได้ไม่ท้อง ท้องจะได้ไม่กลม ทำงานทีนอนพักสามชั่วโมง <laughs> จะสิบว่าเป็นมือ
อย่าแซวได้ไหมเอาแล้ว
เดี๋ยวนางลงน้ำนะคะ ลงน้ำนางจะคันค่ะ ตอนนี้เราก็เอายามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ยาแก้คันเนาะ ที่อนามัยนะคะ ทั้งยากินยาทานะคะ อย่าใช้ภายนอกอย่าใช้ภายใน
อย่าแซวได้ไหมเขาจะตก
ก็จะตัดอันที่เจ้าของจับมันเนาะ มันก็ไม่เยอะนี่ ระวังเลยก็มีอะไรคักเข้ากันเลยคักกว่าปะ
หืม
ระวังเลยก็มีด
เลื่อยแล้วเนาะ
เอาล่ะ
เลื่อยกว่าเนาะ
มันเข่าอ่ะ อ้าวไม้ล้ม ไม้ร่วง นั่นแหละที่เท้าเธอนั่นแหละที่มือกับเท้าจบ ไม่เยอะนะคะแต่ก็ไม่น้อย อ่าดูก้นดูก้นดีๆอย่าเป้าแตกนะนะ โอ้ ไม่เป็นลูกเนาะมะม่วงตัวนี้ไม่ไม่มีลูกนะคะ น่าจะเป็นกระเทย เนี่ยตอนนี้ก็โล่งแล้วนะคะ เอฟ ซี โล่งไปแล้วหนึ่งหนึ่งกิ่งนะคะหนึ่งก้านนะ ดูสิ จะมาอีกมุมหนึ่งนะคะ งานของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะเปิดร้านอย่างถาวรเนาะนะคะต้องรีบทำเคลียร์งานในสวนในบ้านก่อนนะคะ อือหือ บ้านนี้สว่างเลยไม่มืดทึบเลย อ่ะ มุมนี้สิ อ่า มุมนี้ได้อยู่ได้ได้ได้อยู่ดีๆมุมนี้ได้อยู่ อ่า ไม้ร่วง โอ้ แต่ว่าส่วนอยู่ในบ้านไม่ต้องตัดแต่แค่ด้านนอกใช่ไหม มันยังเป็นร่มเป็นเงาอยู่เนาะจะได้ไม่ร้อน น้องหมาบ้านหลังไหนเห่าเอ่ย ดีๆแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอู้มากินนี้แล้ว จับดีๆนะ ไอ้เหี้ย เราจะพา เอฟ ซี ชมทุกช็อตนะฮะ เออด้านนี้ก็ดูดีหน่อย อืม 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 มีมดไหม มดก็ไม่มีเหรอ อือหือ อ้าว หมาเห่า เห่าอีเด ได้แล้วมั้งเดมันปะ พอแล้วพอแล้ว มันโล่งแล้ว มันจะร้อน อ่าต่อไปก็จะเป็นการเคลียร์นะคะเคลียร์ เคลียร์เสร็จก็จบใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เหลือต้น ชม อืม แหมเหนื่อยมากค่ะดูพุงยังไม่ยุบเลยเอาไปอีกต้นสิ เต้นไปด้วยทำงานไปด้วยเต้นไปด้วยจะยุบ พอแล้วพอแล้วทีนี้แหละ มันโล่งละ เดี๋ยวมันจะมีอะไรต้านลมต้านฝน อ่ะตอนนี้ก็เคลียร์นะคะ เริ่มเคลียร์แล้วค่ะนะคะ ตัดแล้วต้องเคลียร์นะ จะทิ้งอ่างหยางไม่ได้ อืมเดี๋ยวไปช่วยดีๆก่อน อย่าเลย มะม่วงสามารถจะเป็นกาฝาก มันก็เลยไม่มีลูก นี่ค่ะ เพื่อน นางกำลังบ้าพลังเหมือนลูกนาง เพื่อนเพื่อนเพื่อน หมดพอดีพอละ ตอนนี้ฟ้าโล่งเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ บ้านตรงนี้โล่งสว่างแจ้งเลยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้เราก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครอบครัวเราด้วยนะคะ ภารกิจในบ้านค่ะ ตัดต้นมะม่วงนะคะ ให้ดูโล่งแถวรั้วบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ